ส่งงานนะครับ HINO ตัวนี้กี่แรงนะครับ 320 นะฮะ P11C หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ ก็ลูกค้าไม่ชอบหอนนะครับ อันนี้ <laughs> หม้อก๋วยเตี๋ยวตาไก่นะไอ้สัตว์ <laughs> 10 นิ้ว 10 นิ้วเรียง3นะครับ304ได้อย่างหนานะครับพ่อผมส่งงานนะครับ100 โลนะครับนี่ฮะขึ้นเหยียบไม่บุบไม่บี้แน่นอนนะครับ เป็นชุดหน้าแปนถอดได้นะครับนี่นะเดินหลบให้เรียบร้อยนะครับ เนียนกริบนะครับ คันก่อนลูกค้ามีหลายคนคอมเมนต์ว่าท่อออกข้างเดียวนะครับคันนั้นผมไม่ได้แยกมานะครับคันนี้ผมแยกเองนะครับ ออกทุกรูนะครับ ออกเท่ากันทุกรูนะ เนี่ยข้างหลังก็ แฝดสามนะฮะสองฝั่งนะครับ ออกเท่ากันนะครับ เดี๋ยวฟังคันนี้นะครับ ลั่นๆเลย